สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยขอพามาแกะกล่องนะคะ Serum ใหม่ล่าสุดนะคะของ Kiehl's นะคะซึ่งเป็น Serum พิเศษขึ้นมาจาก Serum ปกตินะคะเพราะว่าเขาเป็น Serum ที่มีการนำเอา Retinol นะคะเข้ามาผสมเข้ามาด้วยนะตัวนี้มีชื่อว่า Retinol Skin Renewing Daily Microdose Serum นั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่า Serum ตัวนี้เนี่ยพี่ปุ้ยได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มานะคะจากทีมงานของจีบันนะคะแล้วก็ทีมงานของ Kiehl's นะคะที่ให้โอกาสพี่ปุ้ยได้ทดลองใช้นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก่อนที่จะมีการเปิดตัวเนาะแล้วก็ให้พี่ปุ้ยรีวิวได้ตามความเป็นจริงนะคะก็เรียกว่าใช้ประสบการณ์จริงนะคะในการอลองใช้ครีมตัวนี้แล้วก็ให้รีวิวจริงๆไปเลย โดยที่นะคะ Serum ตัวนี้เนี่ยคือมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาใช้คอนเซปต์ microdose นะคะก็คือใช้ขนาดที่น้อยๆนะคะแต่ว่าเจาะจงไปแบบแม่นยำเลยนะคะเพื่อให้ได้ผลแบบโดยตรงที่ มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะก็คือว่ามันจะเป็น Retinol ที่เข้มข้นนะคะที่ถูกกำหนดปริมาณมาแล้วนะคะแล้วก็มีความเข้มข้นที่สามารถที่จะใช้ได้เป็นประจำทุกวัน แบบไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะคะแล้วก็ในส่วนประกอบอื่นๆนะคะที่สำคัญในตัวนี้เลยเนี่ยค่ะมันจะมีตัว ceramide กับเพปไทด์นะคะที่จะแบบว่าช่วยในการฟื้นฟูซ่อมบำรุงแล้วก็ป้องกันการระคายเคืองมาด้วยนะคะก็เรียกว่าแบบใช้ Retinol ตัวนี้นะคะก็ตัดความกังวลเรื่องการระคายเคืองไปได้นะคะจริงๆอ่ะเอ่อถ้าพี่ปุ้ย refer มาจากเอ่อเพจของคุณดามนะคะ ก็พี่ดามเนี่ยเขาจะเล่าให้ฟังอยู่แล้วว่าตัว Retinol จริงๆไม่จำเป็นต้องเข้มข้นแต่ปริมาณที่ใช้เนี่ยควรจะมีความสม่ำเสมอนะคะไม่ใช่ว่าเราใช้ Retinol ตัวหนักๆนะคะก็จะได้ผลเร็วอย่างนั้นไม่ใช่คือมันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของเรานะคะในการที่จะใช้เขาให้ถูกต้องนะคะแล้วก็หลักการเดียวกันเลยกับที่ Kiehl's เขานำมาพัฒนาตัวนี้นะคะคือก็ไม่ได้ว่าจะต้องอัด Retinol มาแบบในปริมาณที่แบบแรงมากนะคะแต่ว่าต้องเป็นปริมาณที่ปลอดภัยแล้วก็ปริมาณที่ จะไม่ทำให้เราเกิดการระคายเคืองนะคะพร้อมทั้งเขาก็ใส่ตัวป้องกันนะคะ ceramide เพปไทด์มาให้เราแล้วด้วยนะคะซึ่งตัว ceramide นั่นเองเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวเสริมเกราะป้องกันเนาะคือมัน ceramide มันจะเป็นไอตัวไขมันในผิวหนังของเราอะนะคะก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเสริมความแข็งแรงให้ผิวเนาะแล้วก็ตัวเพปไทด์เนี่ยจะเป็นความ เสริมความสมบูรณ์นะคะแบบว่าทำให้ดูอ่อนเยาว์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะเกริ่นรายละเอียดมาแล้วแบบคร่าวๆนะคะก็เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะจะมีขนาดที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะในส่วนของราคาเนี่ยพี่ปุ้ยขออนุญาตเอ่อเช็คกับทางเว็บไซต์ของ Kiehl's อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะคะแล้วก็ packaging ก่อน อ่า packaging จะเป็นคอนเซปต์สีขาวม่วงแบบนี้น่ารักมากนะคะ สีโทนสบายตานะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลย นี่ เปิดออกมานะคะ เราก็จะเจอกับตัวนี้ค่ะ นี่ก็จะเจอผลิตภัณฑ์นะคะของเขาที่ดีไซน์มาในโทนขาวม่วงเช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ รูปร่างลักษณะของเขาก็จะเป็นขวด sizing แบบถือประมาณนี้เลยนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะ แล้วก็ material คือดีมากนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แข็งๆแบบจะเป็นแก้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เป็นแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝาเขาก็จะเป็นเปิดได้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็หัวปั๊มทางด้านบนนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ นะคะ เป็นแบบนี้นะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่ปุ้ยขอมาดูเนื้อกันก่อนเลยนะคะ ก่อนที่จะไปคุยกันต่อนะคะ อ่ะ มาเทสเนื้อกันสักนิดนึง นี่นะคะ อ่ะ เออโอเค นะคะ สีของเขานะคะ อยากให้ดูสีของเขาหน่อย นี่ สีของเขาเนี่ยจะออกเป็นสีเหลืองๆนะคะ ซึ่งเท่าที่พี่ปุ้ยสังเกตนะ Retinol ส่วนใหญ่ ครีมส่วนใหญ่ที่มี Retinol นะคะ ก็จะมีลักษณะสีนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ อืม อ่ะ ขอปิดฝาหน่อยนะจ๊ะ มาดูที่ตัวเนื้อกันนะคะ คือชื่อของเขาเนี่ยมันเป็น Serum เนาะ แต่ว่าพอเรากดออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีลักษณะที่กึ่งกึ่งจะเป็นครีมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ถึงแม้ว่านะคะจะเป็นเนื้อที่ไม่ได้ใสแหนวนะคะ เหมือน Serum นะ ก็ไม่ได้หนามากนะคะ ก็บางเบาอยู่นะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ใช้ยากอะไร ไม่ได้แบบเป็นครีมอะไรเลยที่หนักๆ ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นะคะก็เขาให้เราเนี่ยทาให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงบริเวณแบบว่าตีนกาต่างๆนานา <laughs> ริ้วร่องรอยของเราต่างๆนานานะคะ แล้วก็ให้หลีกเลี่ยงบริเวณเปลือกตากับริมฝีปากก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะแบรนด์บอกว่าใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ ก็คือแล้วแต่สะดวกจะใช้นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามการที่เราใช้ Retinol เนี่ยทุกครั้งเลยเราต้องโบกตัวกันแดดนะคะ ให้ให้ให้เยอะนะคะ ก็คืออย่าลืมใช้กันแดดแหละ ต้องมีการใช้กันแดดสม่ำเสมอเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ เป็นคำถามตลอดเลยนะคะ ของคนที่ใช้ Retinol รวมถึงพี่ปุ้ยด้วยนะคะ คือทุกครั้งที่พี่ปุ้ยจะใช้อะไรก็ตามเนี่ย ต้องเช็คก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยใช้คู่กับพวกวิตามินซีได้ไหม พวกไนอาซินาไมด์ได้ไหมนะคะ พวกอะไรอะวิตามิน อี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ เอช เอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยทางแบรนด์นะคะ อันนี้พี่ปุ้ยเช็คข้อมูลจากทางเว็บไซต์นะ เขาก็บอกว่า Retinol ของเขาว่าสามารถใช้ได้กับวิตามินซี วิตามิน อี นะคะ ตัว hyaluronic acid ก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวไนอาซินาไมด์ก็ใช้ได้นะคะ คือเขาเหมือนกับว่าโอเคอะถ้าผิวคุณแข็งแรงและไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆ แอบแฝงกับพวกวิตามินซี เอ เอช เอ หรือใดๆนะคะ ก็สามารถแทรกเข้าไปใน routine ปกติของคุณได้เลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ปุ้ยขอบอกก่อนนะ คือต้องดูผิวของเราด้วยเป็นหลักนะคะ เพราะว่าบอกตามตรงนะ พี่ปุ้ยอยากไม่เป็นคนที่ไม่สามารถใช้ Retinol คู่กันกับวิตามินซีได้นะคะ เพราะว่าผิวพี่ปุ้ยไม่ไหวจริงๆ โดยปกติเนี่ยทั้งวิตซี เอ เอช เอ หรือใดๆเนี่ยพี่ปุ้ยจะแบบค่อนข้างระคายเคืองง่ายน้อยตัวมากที่พี่ปุ้ยจะใช้ได้นะคะ แล้วยิ่งยิ่งมาใช้คู่กับ Retinol เนี่ยพี่ปุ้ยจากตัวที่แล้วที่พี่ปุ้ยลองใช้เนี่ยพี่ปุ้ยต้องต้องเอาวิตามินซีออกนะคะ แล้วก็ใช้ Retinol ตัวเดียว ซึ่งเขาก็ให้ผล active กับพี่ปุ้ยได้ดีเหมือนกันนะคะ ก็ให้ระวังกันนิดนึงแล้วกัน อันนี้พี่ปุ้ยขอพูดแบบกลางๆนะ คือเพราะว่าพี่ปุ้ยไม่ใช่นักวิชาการอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ก็ remind ให้ฟังว่าอ่ะใครที่ผิวระคายเคืองง่ายต้องระวังหรือว่าต้อง test ก่อนว่าไหวไหม คือถ้ามันไม่ไหวเนี่ยอย่าใช้นะคะ ให้หลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงคนละเวลาก็ได้ คือไม่ได้หมายความว่าให้เลิกใช้นะ คือให้หลีกเลี่ยงใช้คนละเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีความจำเป็นต้องใช้พร้อมกันจริงๆนะคะ ก็ถ้าจะลอง test นะ ที่ safe ที่สุดเลยก็คือว่าให้ใช้แบบขั้นตอนการลงแบบทีละตัวค่ะ คือไม่ใช่ใช้โบกโบกโบกรวมกันเลยอย่างนี้ไม่ใช่นะ คืออาจจะแบบเรียงลำดับ Serum ที่คุณใช้อยู่เนาะ แล้วก็ใช้ทีละตัว แล้วก็รอให้เขาแห้ง ให้เขาซึมลงผิว ให้เขาทำงานไปแล้วเรียบร้อย ถึงค่อยต่อด้วยตัวนี้นะคะ ก็ต้องลองดูก่อนว่าผิวเราไหวไหม พี่ปุ้ยขอพูดอย่างนี้ละกันนะคะ แล้วก็นิดนึงว่าสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Retinol มาก่อนนะคะ ไม่ว่าแบรนด์จะแบรนด์ไหนก็ตามนะ จะบอกว่าเออปริมาณมากปริมาณน้อยหรือว่าปลอดภัยหรือว่าอะไรเงี้ย คืออยากให้ทุกคนได้ test ก่อนใช้เสมอนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดถึง Kiehl's อย่างเดียวนะ คือยี่ห้อทั่วๆไปด้วยนะคะ ก็ต้องลอง test ดูก่อนว่าผิวเราไหวไหมแค่ไหนนะคะ แล้วก็บางท่านเนี่ยที่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยอาจจะมีความรู้สึกยิบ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 เล็กๆนะคะ แต่เนี่ยพี่ปุ้ยเคยใช้ของอีกแบรนด์หนึ่งมาก่อนแล้ว อันนั้นก็ผ่านโอเคนะคะ แต่พี่ปุ้ยต้องใช้ตัวเดียวๆเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงตัวนี้เดี๋ยวพี่ปุ้ยก็จะต้อง test เหมือนกันนะคะ ว่าพี่ปุ้ยสามารถใช้กับตัวไหนได้บ้างนะ อ่ะก็จะคร่าวๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัว Retinol ตัวใหม่ของ Kiehl's นะคะเออนิดนึงเหมือนไม่ได้เล่าให้ฟังเนอะอันนี้คือไม่มีพาราเบนนะคะไม่มีน้ำหอมด้วยนะคะตัวพวกเอ่อ mineral oil ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย phthalate ต่างๆที่แบบมันจะเอฟเฟกให้เราแพ้ค่ะไม่มีเลยเขาเอาออกไปหมดนะคะคือใส่มาแต่ตัวเด็ดๆก็คือมี Retinol มีเพปไทด์แล้วก็ ceramide เท่านั้นเลยนะคะแล้วก็เหมือนกับพี่ปุ้ยเคยแนะนำไปนะคะของ product ที่แล้วเนอะตัวนี้ก็จะแนะนำเหมือนเดิมเลยก็คือว่าการที่จะต้อง test การใช้ Retinol นะคือพี่ปุ้ยแนะนำให้เริ่มใช้ตอนกลางคืนก่อนนะคะเพื่อความ safe ปลอดภัยแล้วก็อาจจะใช้เป็นแบบวันเว้นวันนะคะกลางคืนก่อนเลยนะวันเว้นวันนะคะแล้วก็ถ้าสักอาทิตย์หนึ่งนะคุณไม่เป็นอะไรนะคุณก็ใช้ต่อเนื่องเลยนะคะทุกๆวันอันเนี้ยได้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ทุกวันได้นะคะคือมันไม่ได้เข้มข้นมากขนาดที่จะต้องเว้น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 นะคะตัวนี้เป็น Retinol ที่สามารถใช้ทุกวันได้นะก็ลอง test ดูก่อนนะคะขออนุญาตเตือนอีกทีหนึ่งนะซึ่งตัวพี่ปุ้ยเองก็จะไป test ดูด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะต้องขอจบคลิปนะคะตัว Retinol ตัวนี้นะคะของ Kiehl's เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะพี่ปุ้ยจะใช้งานจริงๆเพราะว่าพี่ปุ้ยเป็นคนที่รีวิวอะไรก็คือต้องขอใช้งานก่อนนะคะอย่างน้อยๆตัวนี้อาจจะต้องใช้นานเวลานานหน่อยนะอาจจะสามสัปดาห์ขึ้นไปเลยถึงสี่สัปดาห์นะคะก็แล้วจะมาสรุปให้ฟังนะคะแล้วก็จะเขียนเล่า feeling ให้ฟังที่เพจอีกทีหนึ่งนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลด้วยกันนะคะที่หน้าเพจพี่ปุ้ยอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ปุ้ยก็ต้องขอจบเท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคนเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe นะกดให้พี่ปุ้ยหน่อยนะคะนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่าคลิปหน้าพี่ปุ้ยจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ